สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการของเรามีสปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือ Denimio นั่นเอง วันนี้นะครับทาง Denimio นะครับอยากให้ผมนะครับลอง match เสื้อผ้านะครับเข้ากับยีนตัวนี้นะครับผมยีนตัวนี้ก็คือ Denimio X Samurai รุ่น Thailand Edition นะครับผมซึ่งตัวนี้ผมได้เคยรีวิวไว้แล้วเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะลอง match เสื้อผ้ากับยีนตัวนี้ดูนะครับเพื่อนๆ ผมจะลองใช้ไอเดียทั้งหมดที่ผมมีนะครับถ่ายทอดออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันสามารถที่จะแต่งตัวยังไงได้บ้างนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อจบท้ายคลิปแล้วเนี่ยนะครับทาง Denimio นะครับจะมีโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับที่ใช้ในการซื้อร่วมกับยีนตัวนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอฟังโค้ดส่วนลดกันก่อนนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับไป ลุคที่หนึ่งนะครับไปรบนะครับ ปกติแล้วเนี่ยครับยีนซามูไรไทยแลนด์นะครับจะเป็นยีนที่ใช้ผ้าแบบเดียวกันกับยีนซามูไรธาตุลมนะครับ ดังนั้นเราหาอะไรที่เป็นโทนเขียวๆมา match เนี่ยมันก็จะเท่นะครับ อย่างอันนี้ครับก็เป็น bomber jacket สีเขียวนะครับมันก็จะเข้ากับตัวยีนเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนลุคเนี้นะครับก็จะเป็นเราเอา tanker jacket นะครับซึ่งเป็น tanker jacket ของ Real McCoy นะครับ X กับ Tamiya นะครับเป็น tanker ของพลขับรถถังรุ่นเชอร์แมนมา match นะครับก็ถือว่าออกมาสวยดีนะครับ สีกากีกับสีเขียวก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตของพลลำเลียงเฮลิคอปเตอร์ชีนุกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโทนเขียวแบบ olive นะครับ มันก็ยัง match เข้ากับกางเกงแนวนี้อยู่นะครับ ผมมองว่าแนว military เนี่ยครับก็เหมาะกับยีนรุ่นนี้นะครับผม ถัดไปนะครับก็จะเป็นลุคที่2นะครับเป็นลุคแนวไปทำงานนะครับ เวลาผมไปทำงานผมก็แต่งตัวแนวๆนี้แหละครับเพื่อนๆ คือเวลาไปทำงานเนี่ยงานผมมันเป็นแนวครีเอทีฟเนาะเป็นแนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ แต่งตัวก็ไม่ต้องเป็นทางการมากครับ ก็เป็นเสื้อ chambray โทนเขียวของ Studio d Artisan นะครับก็ match เข้ากับยีนแบบนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนลุคสุดท้ายนะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวตนของผมนะครับ ในแต่ละวันที่แบบว่าสบายๆนะครับ ก็คือผมก็ใส่กางเกงยีนกับเสื้อยืดนะครับ แล้วผมก็ไปซื้อกาแฟมากินนะครับผม ปกติผมก็ชอบทานกาแฟของ Starbucks นะครับ พอทานเสร็จครับ ผมก็ต้องกลับไปเลี้ยงลูกนะครับ ผมช่วงนี้เป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนนะครับ ก็ต้องช่วยคุณภรรยาเลี้ยงลูกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญของสามีนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฉากรายการใหม่ของเรานะครับก็ถือว่าประเดิมได้ใช้ไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังโค้ดส่วนลดกันเลยนะครับในวันที่10ถึง23กุมภานะครับเพื่อนๆพิมพ์โค้ดส่วนลดตามนี้นะครับอ่ะปล่อยโค้ดส่วนลดไป โอเคนะครับพิมพ์โค้ดส่วนลดตามนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆพิมพ์โค้ดส่วนลดตามนี้นะครับแล้วเราก็จะได้รับส่วนลดนะครับโดยที่เงื่อนไขนะครับก็คือเราจะต้องซื้อยีนซามูไรนะครับ X Denimio รุ่น Thailand Edition ตัวนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับยีนตัวถัดไปที่เราจะซื้อหรืออะไรก็ได้นะครับที่เราจะซื้อนะครับในตัวถัดไปเนี่ยก็จะได้ลดนะครับทั้งหมด 12% ด้วยกันนะครับ อันนี้มันเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คือจะได้ยีนตัวนี้นะครับแล้วก็อาจจะได้สินค้าที่ชอบเพิ่มเติมนะครับอีก 12% นะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะซื้อตัวไหนนะครับซึ่งจริงๆแล้วทางซามูไรก็ยังมียีนรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจนะครับหรือเพื่อนๆจะซื้อแบรนด์อื่นที่ทาง Denimio ขายอยู่ก็ได้นะครับอันนี้ลองไปตัดสินใจกันเลยนะครับอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับแล้วผมอยากจะบอกว่ายีนตัวนี้มันน่าเก็บมากๆนะครับเพราะว่า นานๆทีนะครับคือทางซามูไรอ่ะจะได้ดีไซน์ยีนนะครับซึ่งมี inspiration มาจากประเทศไทยเลยนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับสามารถย้อนหลังไปดูคลิปที่ผมเคยทำได้นะครับจะได้อินกับยีนตัวนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มีเก็บไว้แล้วนะครับตัวหนึ่งด้วยกันนะครับผมดังนั้นตัวนี้บอกได้เลยนะครับอย่าพลาดนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะที่ได้ทำยีนแบบที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางซามูไรนะครับแล้วก็ทางซามูไรเนี่ยก็recommend ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับจากที่ผมได้ไปอ่านดูใน Facebook ของทางซามูไรเองนะครับ โอเคครับก็บอกได้เลยว่าอย่าพลาดนะครับเป็นยังไงบ้างครับชอบคลิปแนวนี้ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราทำเป็นแนว lookbook อย่างจริงจังนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับก็เขียนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยผมจะได้ทำแนวนี้อีกนะครับโอเคยังไงฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับให้มาดูรายการของช่องเรานะครับโอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
Echo.